กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ภูมิใจเสนอ การแสดงประกอบเพลงชุด รัตนโกสินทร์จากบทประพันธ์แสนรักของววินิจฉัยกุล รัตนโกสินทร์เป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงความสวยงาม สงบร่มรื่นของกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ซึ่งขณะนั้น สยามประเทศมีความสัมพันธ์ทางการค้ากับต่างชาติมากมาย แผ่นดินสยามยุครัตนโกสินทร์จะสวยงามและร่มรื่นอย่างไร ขอเชิญติดตามได้ณบัดนี้
อ้าวพ่อแสง นั่นพ่อแสงนี่ ไหว้พระเถอะจ้ะ เป็นไงมาไงมั่งล่ะ วันเนี้ยไม่ไปทำงานหรือ
ขอรับ